เสียงธรรมจากพระโอษฐ์108 คาถาอมตะพจนาจากพระไตรปิฎก พุทธคาถาที่ 6 ขุททกนิกายธรรมบท ความว่า อิทะโมทติเปจะโมทติ กตปุญโญอุภยถะโมทติ โสโมทติโสโมทติ ทิสวากัมมะวิสุทธิมัตตโน คนทำบุญไว้บันเทิงในโลกนี้ บันเทิงในโลกหน้า บันเทิงในโลกทั้งสอง คนทำบุญนั้นมองเห็นกรรมบริสุทธิ์ของตน บันเทิงเบิกบานอย่างยิ่ง คนที่สั่งสมบุญสุนทรกุศล สุขมากล้นบันเทิงรื่นเริงร่า อยู่โลกนี้ทุกยามงามโสภา อยู่โลกหน้าระรื่นสดชื่นบาน คนทำบุญยิ้มย่องหน้าผ่องใส อยู่ที่ใดก็ปรีเปรมเกษมสาร มองเห็นความผุดผ่องคลองดวงมาร ปีติซ่านสุขสมอารมณ์เย็น ตุ่มเปิดฝารองรับน้ำที่หยดลงแม้ไม่มาก แต่หากหยาดหยดอยู่เรื่อยๆ ทีละหยดสองหยด ในที่สุดตุ่มก็เต็มด้วยน้ำ คนที่สั่งสมบุญกุศลก็เช่นเดียวกัน แม้ไม่มาก แต่หากสั่งสมอยู่บ่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อย ในที่สุดก็เต็มด้วยบุญกุศล คนที่เต็มด้วยบุญกุศลเช่นนี้แหละควรเรียกชื่อว่าบุญโตบุญเต็ม นายบุญโตแต่งงานกับนางบุญเต็ม เขาและเธอจะอยู่ณที่ใดก็อยู่อย่างเบิกบาน เพราะน้ำคือบุญกุศลคอยหล่อเลี้ยงจิตใจของเขาและเธอให้ชุ่มชื่นอยู่เสมอ และจิตของคนที่เต็มด้วยบุญกุศลเช่นนี้แหละ ก็ควรเรียกชื่อว่าหสิตจิต จิตเบิกบาน เหมือนดอกบัวที่แย้มบาน ส่งผลทำให้มองโลกเป็นสีชมพู อยู่อย่างบันเทิงรื่นรม ส่วนคนที่ปิดกั้นบุญกุศลไม่ยอมสั่งสมเลย ก็ไม่ต่างจากตุ่มปิดฝา นอกจากน้ำจะไม่หยดลงแล้ว น้ำภายในตุ่ม ก็ค่อยๆละเหยจนหมดสิ้น บุญกุศลเหือดหาย นายบุญหายแต่งงานกับนางบุญแห้ง เขาและเธอจะอยู่ณที่ใดก็อยู่อย่างหดหู่ จิตใจห่อเหี่ยว ซบเซา มองโลกเป็นสีเศร้า เรื่องนี้มันชี้บอกโดยนัยยะ คนอยู่ในโลกนี้เป็นอย่างไร ไปอยู่ในโลกหน้าก็ต้องเป็นอย่างนั้น คนอยู่ไม่เป็นสุขในโลกนี้ ก็อย่าหวังว่าจะอยู่เป็นสุขในโลกหน้า เราทุกคนล้วนอยากอยู่เป็นสุขบันเทิง ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าใช่ไหม ถ้าเช่นนั้นอย่ารอช้า รีบทำความรู้จัก นายบุญโตกับนางบุญเต็มเร็วๆ